กูว่านะเว้ยเงินร้อยหนึ่งอ่ะมึงเก็บเก็บไปเถอะ
เฮ้ยถึงเงินมันจะน้อยอ่ะแต่มันก็เป็นเงินเหมือนกันนะเว้ยคืนเขาดีกว่า ใจเขาใจเราอ่ะ
ใจเขาใจเราอ่ะถ้าเกิดมึงทำหายบ้างอ่ะเขาจะมาคืนมึงเหรอวะ คิดดิคิดดีๆนะเว้ย
แต่เราเป็นคนดีนะเว้ย คิดดีๆก่อน
มึงอย่าลืมนะเว้ย ความดีอ่ะมันกินไม่ได้นะเว้ยแต่เงินร้อยหนึ่งอ่ะ มันกินได้นะเว้ย
ถึงเราจะไม่อิ่มกายอ่ะแต่อิ่มใจนะเว้ยมีความสุขอ่ะ
มึงก็เจ้าบทเจ้ากรเหลือเกิน
เฮ้ยอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจคืนดีกว่า
กูว่า ว่ามึงเก็บเก็บเลยเก็บเก็บไปเลยมึงเก็บไปเลย
พอสักที คืน มีคนทำเงินตกครับ ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว